สวัสดีครับมื้อนี้วันหยุดครับผม หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ ก็เลยมานั่งพักผ่อนหย่อนใจครับผม รอเฮ็ดแนวกินครับผม ครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินครับผม มื้อนี้เฮ็ดหยังกิน
ย่างปลาครับผม
ครับผมแกงปลาครับอิหยังเกาะตำบักแตงบ่
ตำบักหุ่งครับ
ครับผมตำบักหุ่งนะครับเด้อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้พักครับผมพักเต็มที่ครับ
วันหยุดครับ
ครับมื้อนี้วันหยุดครับวันเสาร์ ครับผม ครับ นี่ครับบ่าวตั้มครับผม ทักทาย FC นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยังอยู่
นั่งย่างปลาอยู่ครับ
ครับผมมีปลาด้วยครับ ใส่ละปลา มีปลาครับ ย่างปลาครับอิหยังครับ
จักผมย่างแต่ปลา
<laughs> ครับผม จะแซ่บครับย่างปลานะครับ ทำไมล่ะ <laughs> ย่างปลา
ปลาเผาเนาะจั่งซั้นเขาสิเอิ้นปลาเผาบ่
แม่นบ่
แม่น
แม่น เป็นไงครับวันหยุดมื้อนี้สบายบ่
สบายอยู่ครับ
ได้พักผ่อนบ่ครับ
พักผ่อนหย่อนใจอากาศดี
<laughs> ดี
ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้วนี่
ติ
เอาหลายๆคลิปตัวเนาะมื้อนี้ เป็นไงครับมื้อนี้ เป็นไง หลังจากไปเฮ็ดงานเต็มที่
นานๆทีครับจะได้พักผ่อน
<laughs>
ธรรมดา เรามาเฮ็ดงานเนาะเราบ่ได้มาเที่ยว
นี่ โดนใจโดนใจ นะครับบรรยากาศ ใน <laughs> รอบห้อง
สีแคบๆเนี่ย
ครับผมมันก็แคบๆเนี่ยนะครับเนาะห้องครัว อันนี้ห้องครัว อยู่หน้าห้องครับบ่แม่นห้องครัวใหญ่นะครับ ครับผม ย่างเสร็จก็ไปนอนมาแม่นบ่กินข้าวเสร็จ
นอน
ไปนอน
นอนพักผ่อนกายะ เฮ็ดงานต่อมื้ออื่น
มื้อแลงก็เก็บมากินกินอีก กินบ่
กิน
กินอยู่บ่ขัวไก่
กินบ่
ฮะ
กินกินกิน
บ่
กินบ่
<laughs> ผม เรื่อยๆครับ ให้มาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กด ตามกดแชร์แหน่นะครับเด้อ ให้ที่เขามาใหม่ครับผม เอา บอกครับไทยพี่น้องนะ
รออย่างเดียว
เอาบอกแม่
ปาดข้างมันบ่วะ
ฮะ
ปาดข้างบ่
ปาดเฮ็ดหยังปาดเด้บ่แม่นปาดคางบ่ได้อันนั้นดิพี่
ส่ำนี้พอดีเลยหวานเลย
แต่ว่าทางในมันสิบ่สุกทางใน
นี่เด้
ทางในมันสิบ่สุก
ตรงนี้ยังบ่สุกอยู่ตรงนี้คือไหม้
ตรงหัวมัน
ไหม้เกลือบ่
ไม่เกลือซื่อ บ่เป็นหยัง
บ่ได้ขอดเกล็ด
ถอดก็ไหม้คือเก่าถอดน่ะ
แม่นบ่
แม่น ผมเลยครับ ให้กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากติดตามช่องบ่าวอุดรคนหนองวัวซอด้วยครับ ช่องมาใหม่ครับผม มันจะเฮ็ดใหม่ เพิ่งได้เฮ็ดครับ กะ เฮ็ดผิดประการใดก็ขออภัยพี่น้องเด้อ เพราะว่ามือใหม่ครับถ่ายใหม่ <laughs> ได้เนาะทางเพิ่นกินได้กินหยังแหน่เนาะ จักโมงคือทางพุ่น
ทางไหนล่ะ
ทางประเทศไทยเราพุ่นล่ะ จักโมงแล้ววะ บ่แม่นบ่ายกว่าแล้วบ่
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้จักโมง
9:34
3 4
เมื่อฝนก็ประมาณ
บ่ายสองบ่
บ่ายสอง
บ่าย 2
บ่ายสองทางพุ่นเนาะ
ก็หาชั่วโมงมันเด้อ
แม่น
มันยังบ่ลดเลย เวลายังส่ำเก่า
วนอีกเครื่องหนึ่งจึงเห็น
คิดฮอดอยู่ครับประเทศไทยก็แต่ว่าก็อดเอาครับผมมาหาเงินเนาะ เหมือนเราบ่ได้มาเล่น เนาะ
แท้
แม่นบ่ เรามาหาเงินเนาะเราบ่ได้มาเล่นเนาะ คิดฮอดอยู่ครับ บ่รู้ว่าสิได้กลับพักบ่บุ
กลับเลยกลับเลย
น่าสิกลับเลยพู้นแหละ คันบ่ได้กลับไปพัก
บ่ต้องพักดอกเลยนะ
ครับเนาะ
โอ้ยแหงกินเนาะสุดเนาะ
งานมาเรื่องนี้ครับ
ย่างปลาย่างปลา
นี่ครับไอ้ข้างห้องครับผมครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับพี่
นี่ครับคนวัดดุงครับวัดดุง
สวัสดีพี่น้องสบายดี
ครับผม
ต้องเลยล่ะ
ฮะ
ต้องไร
ไอ้ช่องบ่าวอุดรเนาะ
ต้องวังวนบ่ บ่นึกว่าสั่งวังวน
เดี๋ยว
โอ้ย่างปลานิ่นมีแต่แซ่บแล้ววะ
ผมเพื่อนไม่เห็นร่มครับ
ฮะ
ทัก ถาดอี
มันแซ่บเด้อ
ใส่พริกน้ำบ่
เอาใส่หยังล่ะใส่พริกปิ้งปลาใส่พริกติ เอาเว้าคือกระตลกกันเนาะ ว่างี้นะย่าเนาะใส่ปิ้งปลาใส่พริกวันนี้ไหม
หาแนวใส่เอง
โอ้ ใส่จานแล้วมันสุกแล้วเด้เอาจานมาใส่ตัว
ยังมันใหม่ มันสุกอีกข้างหนึงเลย ปิ้งหัวหอมบ่
เอากินเสร็จแล้วบ่
กินมาดิถ่ายหามึงอยู่เด้
นี่ ขึ้นน่ะ คือดีป่ะ
นะชีวิตอีสานบ้านนอก
ผม
หิวก็กินทำตัวถ่าไปแล้วสิช่วยถ่าคนสู่ห้องนั่งเจ้าเก็บท้องตายตัว
แม่น
เราอุดรเลี้ยงสามเลยดิ
เฮ้ย เมื่อนาคนละตั้งมาชุมนุมคนหัวลุกให้เฮาเอาเด้อ
นี่
จังได๋
เอาโง่ใส่ในสูสู
จังได๋ดิ
จริงจังแน่ดิ
เออก็จริงจังอะแท้
เออ
อย่างคนหัวลูกเนาะดิ
พี่ลองแล้ว
ครับผม ให้เพิ่นไปเล่นนำครับ หยุด หยุดก็หยุดพร้อมกันหมดนะครับ คันแม่นว่าหยุดคนเป็นคน คนสองคน คันผู้ใดบ่ไปดีก็ลาครับผม บอกเพิ่น เพิ่นก็ให้ลาอยู่ดอกเนาะ แม่นบ่อ้าย
อืม
ก็ลาเที่ยบ่เจ้า
บัวของบ่ได้หยุดมื้อนี้แหละ ขนาดบ่ได้ลาเดะนี่
มันบ่มีหลาเด้มันจะขาด
เอ้า ก็บอกเพิ่น เราค่อยบ่ได้เสียสิทธิ์ แม่นบ่ บอกเพิ่น อั่น อิหยัง อั่น เจ้าของ อันนั้น เจ้าของงานเพิ่นถามก็บ่สำบายจั่งซั้นจั่งซี้ตั่วเนาะ แม่นบ่ มันว่าหยุดหยุดซื่อซื่อเดะ บอกเพิ่นนำเดะ
บ่คืออยู่บ้านเรา
แม่น บ้านเราก็ลาป่วย
อยู่นี่
ลาพักร้อน
บ่ได้หยุดเลยบ่ได้พัก
ผมผู้ใดให้หยุดก็หยุดเองนะ แต่ว่าก็เสี่ยงแหน่จักหน่อย ห่าเที่ยนายจ้างเพิ่นถาม <laughs> ได้หยุด3 มื้อก็ดี
ถูกนายจ้างบ่พอใจก็
แม่น
ลามไป3 มื้อพู้นเนาะ
มื้อใดเลาบ่พอใจก็ลาไป3 มื้อแล้วครับผม เจอมาแล้วครับหมู่ หมู่เจอมาแล้ว ครับผม ครับ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับ คุยกันเรื่อยเรื่อยนะครับ คอมเมนต์กันได้เด้อ ผู้ใดก็ได้ ไผเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้แหน่เด้อครับพี่น้อง
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
คนเบิ่งเท่าใดแล้วเนี่ย
ฮะ
ป๊าด
ไลฟ์สด
หมื่นคนแล้วตั่ว
<laughs>
ไลฟ์สดใน YouTube
มันยังไหลไปแหล้ว
มันต้องกี่คนขึ้น
1,000บ่
พันมึงก็ได้เงินถึงตัว
บ่ ยังบ่ได้เงินเดะ ต้องให้เขาส่งจดหมายมาก่อนว่า เออ เรา
ถ้าคนติดตาม 1,000 ต้องยอ
ทำรายได้ได้ เราสามารถทำรายได้ได้จั่งซี้
ดวิวเท่าไหร่ยอดวิว1,000ขึ้นบ่
บ่รู้
หมื่นยอดวิวหมื่นขึ้น
บ่รู้ว่าก็สิพันได้อยู่ พันได้อยู่ ผมเรื่อยเรื่อยครับ มื้อนี้ก็ได้ถ่ายหลายคลิปอยู่ดอกมื้อนี้ วันหยุด
ภายในที่นอนดิ
บ้า ไปถ่ายหยังที่นอน
มึงสิย่างไปไทยไส
เอ้า ก็ถ่ายแถวแถวนำหมู่นี้แหละ หารถชวนไปนั่นแหม
ชอบบ่
บ่ ไปชวนไป อั่น ป่าอุทัยว่าซั้นน่ะ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปถ่ายวิดีโอ เรื่อยเรื่อยครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างว่างเราจะถ่ายบรรยากาศรอบคาราวานให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นั่งเว้ากัน ท่ากินข้าวกันครับ ครับ การเป็นอยู่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกำลังสิมาก็
เนี่ยแตงโมมันเน่า
ไผกำลังสิมาก็
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ห่าลางหม้องก็ขี้ร้าย ขี้ร้ายกว่านี้ก็มีครับ อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ปานกลางครับผม
ปานกลาง
ครับ อยู่ได้อยู่
มันเสียแล้วเลยนี่
ปานกลาง อยู่ได้ แต่ว่าห่าลางหม้องเขาเจ้าก็ลำบากอีหลีครับ ห่าลางหม้องก็หลังคาก็รั่วแหน่
นายจ้างบ่ดีแน่
นายจ้างบ่ดีแหน่ครับผม
ถึงนายจ้างดีก็ดี
แม่น ถึงนายจ้างดีก็ดีไป อันนี้ก็นายจ้างก็ปานกลางครับ บ่ถือว่าดี ก็บ่ถือว่าร้ายเนาะ แม่นบ่ เงินก็ได้อยู่
เงินก็ได้
แต่ว่าห่าลางเที่ยก็ได้
ได้ คุ้มค่าแรงเนาะ
แม่น ห่าลางเที่ยก็ได้บ่ตรงเวลาดอก ห่าลางเที่ยก็ได้ตรงเวลาอยู่นะครับ
แต่เงินออกช้าๆ
แม่น เงินออก
กลางเดือนพุ้น
ส่ำกัน
บ่แม่นกลางเดือนหรือสิสิ้นเดือน
ของเขาเจ้าก็ออกวันที่ 13
แม่น ภาคกลางภาคเหนือคือกัน
พี่ออกวันที่ 13
แม่นครับ
ของพี่
แล้วแต่นายจ้างสิออกให้เร็ว
แม่น แม่น แม่น
บางคนก็ได้เงินบ่ครบ เขาเจ้าก็ถ่าคือเก่า ก็เลยออกช้า
ผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้นะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กันแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม ปิดช่องนะครับ ปิดคลิปนะครับ
ครับผม บ๊ายบายครับ
ครับผม เจอกัน